คุณจำสูตรนี้ไว้อีกสูตรนึงนะคะ ขนมมันสำปะหลังนะคะ อร่อยทำง่ายเนื้อนุ่มมากๆนะคะ ใช้มันสำปะหลังคือมัน ห้า นาทีนะคะ หกร้อยห้าสิบ กรัม คือชั่งหลังจากที่เราปอกเปลือกแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หกขีดครึ่งเนาะ ปอกเปลือกก็ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะแคะแกนกลางเขาออกนะคะ เพราะว่าเขามีเสี้ยน เดี๋ยวถ้าเราไม่แคะออกเนี่ยมันจะไปเจอเสี้ยนแล้วกินแล้วไม่อร่อยนะคะ มันทิ่มปากทิ่ม ฟันเนาะ แล้วเอาไปล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ จนน้ำเขาใสเลย สอง สาม สี่ น้ำไปเลยจ้ะ เทคนิคที่ทำให้เนื้อขนมเขานุ่มนะตัวเองนะ เราจะขูดเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ขูดเขาเป็นฝอยๆแบบนี้ ไม่ ไม่ใช่ฝอยๆนะ ขูดให้เนื้อ เนื้อละเอียดอ่ะ เออ ขูดให้เนื้อละเอียด ขูดไปจนหมดเลยนะคะ เนื้อขนมของเราจะออกมานุ่ม แล้วไม่ต้องผสมแป้งใดๆเลยนะคะ เนี่ย ขูดจนหมดแล้วเราจะผสมน้ำตาลทรายไปสองขีด เกลือหนึ่งช้อนชา ใช้มือนวดเลยนะคะ ให้น้ำตาลและเกลือละลาย เพราะเราต้องการที่จะให้เนื้อ อ่ะ แป้งเขาออกมาด้วย เพราะว่าเราไม่ผสมแป้งใดๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้กะทิตรงนี้ค่ะ สองขีดครึ่งนะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวดเข้าไป ระหว่างที่เรานวดนี่นะคะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ กลิ่นหอมมัน หอมน้ำตาล หอมกะทิ หอมแบบหอม หอมละมุน หอมหวานๆนะตัวเอง หอมมากๆนะคะ เราจะใส่กะทิไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน พอเขาเข้ากันดีปุ๊บ เราก็จะใส่ถาดขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด อะค่ะ ความสูงของถาดนี้หนึ่งนิ้วนะ แล้วเราก็จะเกลี่ยให้เรียบๆ ให้ทั่วกันนะคะ เอาไปนึ่งที่ไฟกลางค่อนแรงนะคะ สามสิบห้า นาที จะเตรียมมะพร้าวขูดฝอยไว้แบบนี้นะคะ ครึ่งลูก ครึ่งซี่ก็จะขูดเป็นฝอยหรือเป็นเส้นก็ได้ตามใจชอบ ครบเวลา สามสิบห้า นาทีแล้วนะคะ มันของเราสุกแล้วนะคะ สังเกตได้จากเนื้อเขาจะใสๆแบบนี้ค่ะ ก็เอาพัก ให้เย็นสนิทนะคะ แล้วเราก็จะนึ่งมะพร้าวต่อนะคะ เอามะพร้าวไปนึ่ง เสร็จปุ๊บ พอนึ่งเสร็จปุ๊บสักห้านาทีนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเกลือค่ะ ชิมให้พอเค็มปะแล่มปะแล่มเนาะ ทีนี้พอขนมเขาเย็นปุ๊บ เราก็มาตัดชิ้นตามต้องการได้เลย แล้วก็เอาไปคลุกกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ตะกี้ค่ะ แบบนี้เลย คลุกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำไปจนหมดจนเสร็จเลยค่ะ ขอบอกเลยค่ะ คือขนม ขนมนี่หอมนุ่มอร่อยมากนะคะ กุ้งเปลี่ยนจากสูตรเขาหมดเลยนะ ปกติเขาจะใส่น้ำเปล่า แต่กุ้งมาใส่กะทิ เพราะว่ากุ้งเคยไปกินอยู่เจ้าหนึ่งอร่อยมากๆ แล้วหอมแบบนี้เลยอะ เหมือนที่เขาขายเลยเพื่อนๆ เป็นเพราะว่าเราใส่กะทิไปด้วย อร่อยนุ่มมากๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่แป้งใดๆ ขนมก็นุ่มอะ เพราะว่ามันสำปะหลังเขาก็เป็นแป้งอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตีตลาดแตกลองทำขายดูนะ